ใครชอบทานผักริมรั้วโดยเฉพาะยอดกระถินมารวมกันในคลิปนี้เลยค่ะ ว่ากระถินเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้มาบอกกันค่ะ กระถินหรือว่ายอดกระถินนะคะ ส่วนมากเนี่ยเด่นๆเลยก็จะเอาไปทำรับประทานกับพวกยำหอยนางรมหอยนางรมทรงเครื่องนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็ต้องใช้ยอดกระถินเนี่ยแหละค่ะ แต่กระถินเนี่ยมีทั้งโทษ มีทั้งประโยชน์ค่ะ เดี๋ยววันนี้มาบอกประโยชน์ก่อนนะคะ ว่ากระถินมีประโยชน์อะไร มาข้อแรกเลยกระถินมีฟอสฟอรัสที่สูงมาก เพราะฉะนั้นจะช่วยเสริมสร้างและบำรุงกระดูกค่ะ สอง แก้อาการนอนไม่หลับ สาม ช่วยเป็นยาถ่ายพยาธิโดยเฉพาะพยาธิตัวกลมนะคะ ดีมาก มาต่อข้อสี่ค่ะ ช่วยขับระดูขาวของสตรี ข้อห้า ช่วยลดการเกิดนิ่วในกระเพาะอาหาร และข้อสุดท้ายข้อหกค่ะ ช่วยบำรุงตับค่ะ มาดูข้อเสียกันบ้างเมื่อทานแล้วจะเกิดโทษแบบไหนนะคะ รับประทานประจำประจำตลอดเลยเนี่ยจะไม่ดี ไม่ดีต่อร่างกายก็คือจะเป็นพิษต่อร่างกายทำให้เกิดอาการผมร่วงนะคะ เป็นโรคผิวหนังบวม หรือว่าตาแดงตาลอกได้ค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่เป็นโรคเกาต์เนี่ยควรเว้นแล้วก็ไม่ควรรับประทานเลย เพราะว่ากระถินเนี่ยมีกรดยูริกที่สูงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเมื่อคนที่เป็นโรคเกาต์แล้วจะทำให้โรคเกาต์กำเริบได้ค่ะ ทีนี้ทุกคนก็รู้คุณประโยชน์ของกระถินกันแล้วนะคะ ทีนี้ก็ปรับเลือกปรับทานให้เข้ากับเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าอันไหนควรทานอันไหนไม่ควรทานค่ะ เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ และใครที่ดูคลิปนี้มาจนจบ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีสาระดีๆเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากทุกคน ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนรอไว้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ